เอาให้โอกาสมันแหน่เด็กน้อยเนาะซี่เห็นว่ากระไดเนาะ
โอกาสกูให้หลายเทียแล้วซ้อมสามมือสี่มือนี่ไม่ต้องกูซ้อมคุ้มซ้อมผู้เดียวแต่นี้พากันไปหาเหรียญหาเที่ยว
มันก็เด็กน้อยเพราะได้ไงก็ธรรมดาละเด็กน้อยเนาะก็ธรรมดาเด็กน้อยให้โอกาสลูกเต่าในสู่เห็นว่ากระได
โอ้ยขนาดทำนี่เศร้าเศร้าเศร้ากูหาผู้ไม่ไม่เล่นก็ได้กูสิบอก ก็ต้องเอาน้ำตามาอ้างกูกูไม่ได้เงินปานนั้น
เอาล่ะ
แม่
เออ
ให้โอกาสได้แม่ ให้โอกาสจักเจียได้ไหม
โอ้ย
ผมจะทำ
ก็ต้องน้ำตามาอ้างที่กู
ผมจะทำให้เต็มที่ครับตอนหลังจากไปเนี่ย
กูบอกแล้วพวกเขาก็ตั้งมาตั้งใจซ้อมอยู่นี่สูสองคนเป็นยอนสูสองคนข้าอยู่สูสองคนกูเลยจับสูเหลียงจีเขาเลยว่าให้กู สูนี่เป็นยังไงกูจะเบาที่ยังกูจะเบายังไม่ออกแล้ว เขาบอกว่าเขาเบาอีหลีเขาไม่ได้เบาจากอยากจะไม่ได้ซ้อมเขาเบาจากอีหลี อันนั้นก็ไม่ใช่สูกูกระดันนะสูสีน้องสู
ผมก็คิดว่ามันเป็นทั้งสี่แหม่